เชื่อมต่ออุปกรณ์ Bluetooth บน Windows สิบ โอ้ เวอร์ชันใหม่ๆ ทำไงกันเนาะตอนนี้ ตอนที่ผมทำสื่อนะครับ ก็เป็น Windows สิบ เวอร์ชัน ยี่สิบ เอช สอง โอ้โห ยี่สิบเอ็ด เอช หนึ่ง ยังไม่ออกเนาะ หรือเขาผมยังไม่ได้เช็คเลยเนี่ย อ่ะ เมื่อเวอร์ชันใหม่ๆ มาจะเชื่อมต่ออุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นลำโพง หูฟัง Mouse keyboard อย่างไรมาติดตามกันครับ
ช่วงเวลาต่อจากนั้นไป
นี้ไป หนึ่งสี่หนึ่งสี่พลัสภูมิใจเสนอ
เสพสื่อวันละนิด
จิตแจ่มใส
ไม่ใช่จิตวิปริต
อุ้ย สวัสดีครับผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับผมก็ในเบื้องต้นสำหรับใครที่มีอุปกรณ์ Bluetooth วันนี้ผมก็เอาลองเอาตัวเจ้า เจ บี แอล Clip สาม ที่ผมใช้อยู่เป็นประจำเนี่ยอ่านี่ครับเปิดปั๊บ อันนี้เปิดแล้วเปิดแล้วอ่าแล้วก็ ผมมีปุ่มเพื่ออ่าเขาเรียกว่า pairing อ่า pairing ตัวใหม่นะปุ๊บเนี่ยกดคราวนี้อุปกรณ์ตัวนี้ก็พร้อมที่จะเชื่อมกับอุปกรณ์ทุกๆตัวแล้วนะครับผมที่เป็นไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือหรือ Windows สิบ หรือ Windows สิบ ที่สามารถที่จะเปิด Bluetooth ได้อ่ะทำอย่างไรกันครับผมก็อ่ากด Start Menu ครับตอนนี้ผมใช้โปรแกรมอ่านหน้าจอ เอ็น วี ดี เอ ร่วมกับ พี พี เอ ตาทิพย์นะครับ
Start Windows Search Windows Search Box E
กด Start Menu Search Box ขึ้นมานะครับพิมพ์คำว่า Blue เลยครับที่แปลว่าสีฟ้านั่นนะครับ B L U E B Bravo L Lima U Uniform E Echo B L U E
O E Bluetooth and Other Device Settings
อ่าจะเจอ Bluetooth and Other Device Setting นะครับ Enter ปั๊บ
Blue Settings
เข้ามาแล้วครับผม
Settings Window Add Bluetooth or Other Device Button
อ่าจะอยู่ที่ปุ่มนี้เลย Add Bluetooth or Other Device นะครับ ผม
Add Bluetooth or Other Device Button four
ก็คือเพิ่มอุปกรณ์ Bluetooth หรืออื่นๆที่เกี่ยวข้องกับ Bluetooth นะครับอยู่ที่ปุ่มนี้ไม่ต้องไปไหนเลย Space Bar ต่อเลย
Space
อ่าพอ เข้ามาแล้วครับ
Add device window Windows Shell Experience Host Window Device Connection Experience Dialog Add device choose the kind of device you want to add จุด Bluetooth button นี้ Keyboard
อ่า
Pen R
ก็ตรงนี้เขาก็จะมีตัวเลือกให้เรานะครับว่าอุปกรณ์ Bluetooth ของเราเป็นแบบไหนซึ่งจริงๆเขาอยู่ที่คำว่า Bluetooth อยู่แล้วแต่เพื่อนๆสามารถแท็บไปสำรวจได้นะครับว่ามีอุปกรณ์อย่างอื่นไหมที่เกี่ยวเกี่ยวข้องกับ Bluetooth เนาะอ่าตอนแรกอยู่ที่ Bluetooth อยู่แล้วแต่ผมแท็บมาก่อนนะครับ
Wireless display or dock button Y
อ่ามี Wireless Display or Dock ด้วย
Everything else button
อ่า Everything else คืออื่นๆนะแต่ผมก็ขออนุญาตเพื่อนๆชิปแท็บกลับไปที่คำว่า Bluetooth แล้วกันครับผม
Wireless display Bluetooth button นี้ keyboard Pen audio and other kinds of
อ่า แต่ ทั้งหมดทั้งมวลเข้ามาแล้ว Bluetooth เปิดไว้หรือยังเนี่ยเดี๋ยวเช็คก่อนวิธีการเช็คว่า Bluetooth เป็นไงเข้ามาใหม่ครับเข้ามาใหม่
Settings Settings Window Add Bluetooth
อ่า อ่า โอเค
Desktop is off
เข้าเข้าใหม่นะครับลองใหม่ลองใหม่ลองใหม่ เพื่อนๆต้องเช็คก่อนนะว่า Bluetooth คุณเปิดไว้หรือเปล่ากด Start Menu ครับ
Start Window
อ่าแล้วก็พิมพ์ B L U E ที่เดิมนี่แหละครับผม
B O E Bluetooth and other device
Bluetooth and Other Device เนี่ยครับ Enter เข้าไปปั๊บจะอยู่ที่ปุ่ม
Blue Settings
Add Bluetooth or other
Settings window add Bluetooth or other device button
อ่า ปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้ให้แท็บมาหนึ่งครั้ง
Bluetooth toggle button not press
เนี่ย Bluetooth not press อยู่ก็คือ Bluetooth ไม่ได้เปิดนะ ใครที่ not press อยู่อ่ะระวังไว้ก็คือต่อไม่ได้หรอก ค้นหาไม่เจอเคาะ space bar ให้เช็ค
Space press
แต่ถ้าใครบอกว่า Bluetooth on อยู่แล้วหรือ Bluetooth press อยู่แล้วเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะอ่า insert tab ให้ฟัง
Bluetooth toggle button focus press
อ่า Bluetooth on หรือ Bluetooth press อยู่แสดงว่าคุณใช้อุปกรณ์ Bluetooth ได้แล้วนะครับ ต่อกับอ่าตอนนี้ผมเป็นโน้ตบุ๊กนะครับ ก็ Shift Tab กลับมาที่
Add Bluetooth or other device
อ่า add Bluetooth or other device space bar ไป
Space Add device window Windows Shell Experience Host window device con
อ่าเราก็จะ อยู่ที่ปุ่ม Bluetooth เฉยๆ
Bluetooth button focus
อ่าเราอยู่ที่ปุ่ม Bluetooth แล้วนะ เขาจะพูดยาวๆ ปล่อยเข้าไป อยู่ที่ปุ่ม Bluetooth แล้ว Space bar ปั๊บ
Space cancel button
อ่า cancel ก็คือยกเลิก ให้เราแท็บหนึ่งครั้งจะมี list รายการ Bluetooth ที่เขาเห็นรอบๆตัวเราระยะประมาณ ห้าถึงสิบ เมตรเนี่ย
List P R P R two
อ่า B P R อันนี้ของใครไม่รู้นะ กดลูกศรลง
J B L Clip สาม not selected สอง
อ่า
of สอง
นี่แล้วครับ เจอแล้ว J B L Clip สาม ให้กดลูกศรขึ้นลง อย่าลืมเปิดอุปกรณ์นี้ผมเปิดลำโพงเมื่อกี้บอกไว้แล้วนะครับ ว่าผมเปิดแล้วตั้งแต่ต้นนะครับ เขาก็เตรียมพร้อมที่จะเชื่อมต่อได้เลย เมื่อเลื่อนเจออุปกรณ์ของผมคือ J B L
Cancel button focus
อ่าเนี่ยครับ เอาใหม่ครับ
List un
อ้าวเดี๋ยวนะครับ
Cancel button list unknown device not selected หนึ่ง
อ้าว
P R P R two unknown device not selected
อ่า นี่ครับ เมื่อกี้ยังขึ้นเป็นชื่อ J B L เลยนะครับ บางครั้งชื่อเขาหายไปไม่เป็นไร ตัว unknown นี่ แหละครับอ่า
Cancel button
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ โอเค
List P R P R unknown device not select selected
อ่า enter ไปปุ๊บ อ่า เมื่อกี้เขาขึ้นชื่อให้เรา เขาจะขึ้นชื่อครั้งแรกอะชื่อตรง แต่พอผ่านไปพักหนึ่ง ถ้าคุณไม่รีบกด เขาจะขึ้นขึ้นชื่อเป็น unknown device นะครับผม อ่ะ พอเรา enter ไปปุ๊บ แท็บไป อ้าว
Cancel button list unknown device สอง of สอง P R P unknown device สอง
อ่า unknown device space bar
of สอง Space
อ้าว อ๋อ เดี๋ยวขอขออนุญาตนะ
Cancel button
ถ้าเกิดเดี๋ยวลองดูก่อนว่าจะขึ้นไหมถ้าเกิดอาการนี้ทำไงครับ คืออุปกรณ์ตัวนั้นนะครับผม คือเราเรากดนานไป อ่ะก็ปิดปิดอุปกรณ์ใหม่ ปิดอุปกรณ์ใหม่ อ่ะปิด เปิด เปิดอุปกรณ์ใหม่ครับ อ่ะเดี๋ยวเรา cancel ไปก่อน นะ
List unknown device หนึ่ง Cancel button space settings settings window add Bluetooth
อ่า cancel ไป อ่า cancel ไปนะครับ เปิดอุปกรณ์ใหม่ เมื่อกี้เราเปิดนานไป อ่าปึ๊บเปิดอุปกรณ์มาใหม่นะครับ ให้เขาเริ่มเชื่อมต่อใหม่ อ่า นี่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 อ่า เดี๋ยวเขาจะ เนี่ย อ่า อ่า พร้อมที่จะหาแล้ว พร้อมที่จะหาแล้ว คราวนี้เราก็ อ่า แท็บอยู่ที่ เราเข้ามาที่ add Bluetooth or other device แล้วอยู่ที่ปุ่ม Blue
Add Bluetooth or other device button for space
อ่า นี่ ครับเข้าไปใหม่เข้าไปใหม่
Add device window window
อ่า แล้วเราก็อยู่ที่ปุ่ม
Bluetooth button focus มี
Bluetooth button space bar ไปปั๊บ
Space cancel button
แล้วคราวนี้อยู่ที่ปุ่ม cancel แท็บไปครับ เหมือนกันครับ อ่า
Cancel button list P R P R unknown device not selected สอง
อ่า อ้าว
of สาม
เนี่ย จริงๆ เมื่อกี้เขาต้องขึ้นเป็นคำว่า J B L นะ หลายหลายคน
Cancel button
เจอแบบเนี้ย
list P R J B L Clip สาม not selected สอง
อ่า ขึ้น ละ ขึ้นละขึ้นละอ่า enter ไป
of selected
อ่า ขึ้นเป็น J B L แล้วนะครับผม อ่า enter แล้วอ่า
Done button
เรียบร้อย ตอนนี้เชื่อมต่อแล้วครับ ตอนนี้ คือ อ่า พูดง่ายๆครับ พอเลือกที่ Bluetooth ปุ๊บ อยู่ที่ปุ่ม cancel แท็บมาหนึ่งครั้ง แล้วก็รีบกดลูกศรลง หาชื่ออุปกรณ์ของเราให้เจอ แล้ว enter ไป แล้วเขาก็จะทำการเชื่อมต่อนะครับ ยกเว้นบางอุปกรณ์ที่อาจจะต้องขอ security key สักนิดนึง โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคีย์บอร์ดเนาะ ก็ต้องกดตามให้ทัน โอเค คราวนี้ผมลอง Windows M
Top list off Studio สี่
อ้าว นี่ไงนี่ไง ตอนนี้เสียงมาออกที่ลำโพงนะครับ ตอนนี้เสียงมาออกที่ลำโพงแล้วเนี่ยครับผม อ่า อ่า เดี๋ยวนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เสียงทำไม อ่า ผม ผมรู้สึกนะว่าทำไม อ่า อ่า อุปกรณ์ตัวนี้ของผมอ่ะ Bluetooth มันไม่ค่อยเสถียรไงไม่รู้อ่า
พี ซี Recycle Bin สอง off
เนี่ยครับเสียงก็มาออกที่ลำโพงก็ใช้งานได้นะครับ ก็เป็นวิธีการที่จะทำให้เราสามารถที่จะเชื่อมต่ออุปกรณ์ Bluetooth ได้ เดี๋ยวผมขอปิดอุปกรณ์ Bluetooth นะ อันนี้เชื่อมต่อแล้วนะครับ อ่า ลองปิดปั๊บ ปิดปุ๊บ เดี๋ยวนะครับ อ่า เขาก็จะปั๊บกลับมา ที่อ่า
ดี พี ซีหนึ่ง off
ตอนนี้เสียงก็กลับมาที่ใช้ อ่า speaker ของตัวอุปกรณ์โน้ตบุ๊กของผมแล้ว และถ้าผมเปิดใหม่นะครับ เขาจะเชื่อมต่ออัตโนมัติให้ผมไหมอ่า เดี๋ยวผมเปิดใหม่ปั๊บ ปึ๊บ มา มา เดี๋ยวดูสิครับว่าเขาจะเชื่อมต่ออัตโนมัติ อ่า เชื่อมต่ออัตโนมัติครับเพื่อนๆครับ เนี่ยครับ อ่า มาไหมฮะ อ่า เดี๋ยวนะครับเพื่อนๆครับ
คอมหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สี่สาม
อ่ามาแล้ว
off ยี่สิบ
นี่ครับ
Cycle Bin สอง off
อ่า Recycle Bin ใช้ได้นะครับ ผมก็ปิดแล้วก็เปิดใหม่เมื่อคุณปิดลำโพงไป ปิดคอมพิวเตอร์ไป เปิดขึ้นมาใหม่ เปิดลำโพง ถ้าคุณไม่ได้ไปเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ตัวอื่น เขาก็มาเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ตัวนี้อัตโนมัติให้นะครับ ยกเว้นเราไป disconnect เออ ต้องสอนเรื่อง disconnect ไหมอ่ะ ถ้าต้องการให้สอนนะครับ ก็คอมเมนต์มา หรือโทรมาบอกกันในบริการหมอคอมหนึ่งสี่หนึ่งสี่นะครับ วันนี้ต้องอ่าลาไปก่อนแล้วครับผมฝากความรู้ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายด่วน หนึ่งสี่หนึ่งสี่ นะครับผม Tap to Read ทั้งแอปพลิเคชันบน Android iOS รวมถึง อ่า ดับเบิลยู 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 ดอท แท็บทูรีด ดอท คอม แล้วก็ YouTube Channel Fanpage Facebook หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus นะครับผม รวมถึงตอนนี้ก็ในบางวันอาจจะมีช่องทาง Clubhouse ไปเปิดให้ได้ฟังกันกับสื่อจากบริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus นะครับ วันนี้ผมสีโชควรนันท์ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ฝากติดตามนะครับ ทุกๆช่องทางของทาง หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus กันด้วย สวัสดีครับผม
หมอคอมรีวิว